สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแกะของโบราณสามอย่างกัน สามกล่อง อย่างเดียวกัน สามกล่อง อันนี้แกะไปแล้ว เป็นพัดลมโบราณ พัดลมตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมารีวิวแต่ละตัว เรามาแกะดูกันก่อน ผมจะเริ่มตัดกล่องนี้ต่อ เราตัดแล้วมาดูกัน ก็เป็นพัดลมโบราณ ซื้อมาสามตัว เดี๋ยวยกออก นี่แล้วก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวถอดอีกตัวหนึ่ง เราจะมาแกะกันเลย